Peggy seven.
สุดยอดเกมบล็อกบัสเตอร์ที่สุดในญี่ปุ่นบนเครื่อง Nintendo ทรี ดี เอส Puzzle Dragon Super Mario Bros. Edition ผสมผสานตัวละครซีรีส์ ยี่สิบเอ็ด ปี Mario Bros. กลายมาเป็น Puzzle and Dragon Super Mario Bros. Edition เจ้าหญิงถูกลักพาตัวอีกแล้ว ตะลุยไปตามด่านต่างๆในแบบฉบับ Mario Matching Puzzle เพื่อโจมตี ยิ่งคอมโบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งโจมตีแรงเท่านั้น ร่วมมือกับทีมเพื่อพลังทำลายล้างที่มากขึ้น ผสมผสาน สอง เกมในหนึ่งเดียว Puzzle Dragon Z กับ Super Mario Bros. เป็น Puzzle Dragon Super Mario Bros. Edition เร็วๆนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน ในรูปแบบ Nintendo ทรี ดี เอส เท่านั้น ติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้ได้อีกที่ Nadz Game Channel อย่าลืมกด subscribe กันนะครับ